ห้า อันดับแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก อันดับที่ ห้า แม่น้ำเยนิเซแองกาลา มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาทางตอนใต้ของรัสเซีย ก่อนจะไหลผ่านที่ราบไซบีเรีย และไปสิ้นสุดที่มหาสมุทรอาร์กติก มีระยะทางทั้งสิ้น ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันดับที่ สี่ แม่น้ำมิสซิสซิปปี มิสซูรี มีต้นกำเนิดอยู่ทางตอนเหนือของอเมริกา และไหลไปหล่อเลี้ยงผู้คนหลายร้อยล้านชีวิตในอเมริกา ก่อนจะไหลไปสิ้นสุดที่อ่าวเม็กซิโก รัฐลุยเซียนา โดยมีความยาวทั้งสิ้น หกพันยี่สิบ กิโลเมตร อันดับที่ สาม แม่น้ำแยงซี มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาหิมาลัย และหล่อเลี้ยงคนในประเทศจีน มีความยาวทั้งสิ้น หกพันสามร้อย กิโลเมตร อันดับที่ สอง แม่น้ำอเมซอน ต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาแอนดีสในทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งหล่อเลี้ยงหลายๆประเทศในทวีปอเมริกาใต้ ก่อนจะไหลลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติก มีความยาวทั้งสิ้น หกพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และอันดับที่ หนึ่ง แม่น้ำไนล์ มีต้นกำเนิดอยู่ที่เทือกเขาทางตะวันออกของทวีปแอฟริกา ก่อนจะไหลขึ้นเหนือผ่านทะเลทรายอันร้อนระอุ และไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน มีความยาวทั้งสิ้น หกพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นสายน้ำที่ยาวที่สุดในโลก